วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาเล่าเรื่องพระแม่ธรณีบีบมวยผม ให้ทุกท่านได้รับฟังจากประสบการณ์ส่วนตน หลายครั้งที่ดิฉันนะคะได้นำพาคณะสบิงสวรรค์ผู้ร่วมบุญกับอาจารย์เจน ญาณทิพย์ ไปทอดพระป่าสามัคคี จะร่วมสร้างโบสถ์ก็ดีศาลาปฏิบัติธรรมก็ดีวิหารก็ดีเมรุเผาศพก็ดี หรือสร้างห้องน้ำก็ดี หรือบุญอะไรก็แล้วแต่ดิฉันก็จะบอกพระแม่ธรณีบีบมวยผมว่าขอให้ท่านน่ะมาเป็นทิพยานนะ แล้วก็มาอนุโมทนาบุญกับหมู่มวลมนุษย์นะที่ได้ประกอบคุณงามความดีแล้วก็ได้บอกพญามัจจุราชบริวารของท่านด้วยให้ท่านอนุโมทนาบุญกับหมู่มวลมนุษย์ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันก็สงสัย ว่าเราก็ทำบุญมาหลายปีดีดัก ก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มามากมายแต่ก็ไม่เคยเห็น โฉมหน้าพระพักตร์ของพระแม่ธรณีเลยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย แต่เห็นแต่ในรูปปั้นที่เขาปั้น กันตามจินตนาการตามวัดวาอารามบ้างตามสถานที่ต่างๆบ้างว่ารูปร่างพระแม่ธรณีหน้าตาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นผู้หญิงสวยมีผมยาวสีดำนะคะแล้วก็มีรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ การเห็นเองก็ไม่เคยเห็นนะ ก็มีประวัติของสมัยพุทธกาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงปราบพญามารแล้วก็พญามารเนี่ยมาเป็นกองทัพเลยท่านก็เลยอธิษฐานจิตบอกว่าบุญกุศลที่เราทำมาเนี่ยก็ ขอให้พระแม่ธรณีเป็นทิพยาแล้วพระแม่ธรณีปรากฏขึ้นก็ทำให้น้ำเนี่ยท่วมพญามารตายหมด อันนี้คือประวัติที่เป็นสมัยพุทธกาลที่พระองค์ทรงเล่าสู่ให้พวกเราฟังกันนะคะว่าพระพุทธองค์ได้ปราบมารแบบนี้ แต่โดยส่วนตนอาจารย์ก็ไม่เคยเจอพระแม่ธรณีเสียที ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสไปทำป่าสามัคคีร่วมสร้างอุโบสถ ก็ได้มีการอุทิศส่วนกุศลถวายให้พระแม่ธรณี แล้วก็อธิษฐานว่า ขอให้ลูกได้มีโอกาสเห็นหน้าพระแม่สักหนหนึ่งเถอะสื่อสักครั้งหนึ่งว่าท่านหน้าพระพักตร์เป็นเฉกเช่นไร คือจะได้บูชาถูกแล้วก็จะได้ เป็นบุญกุศลเป็นขวัญตาในจิตของลูกว่าลูกได้มีโอกาสได้เห็นไม่ได้ผ่านรูปปั้นที่เขาปั้นถวายตามวัดวาอารามต่างๆก็ไปอธิษฐานอย่างเงี้ยอยู่ครั้งหนึ่ง จากที่ทำบุญมาหลายปีก็ไม่เคยอธิษฐานเลยนะคะแต่ก็มาลองดูพอมาอธิษฐานเสร็จระหว่างทำบุญอยู่ตอนนั้นก็จำได้ว่าเทปูนอยู่ในอุโบสถที่วัดแห่งหนึ่ง ก็เทกันก็ระหว่างนั้นก็สวดอิติปิโสบ้างบทพาหุงมหากาบ้างบทชินบัญชรบ้างแล้วก็นำญาติธรรมอธิษฐานที่ว่าเราผิดศีลข้อที่ 1-5 เนี่ยให้หนักเป็นเบานะคือเราสำนึกกรรมแล้วนะที่เคยผิดศีลด้วยกายวาจาใจก็นำญาติธรรมอธิษฐานอย่างเงี้ยตลอดเลยเพื่อว่า ให้ตอกย้ำว่าที่เราทำผิดศีลเนี่ยเราจะไปทำผิดอีกนะเป็นการสอนธรรมะเป็นกุศโลบายผ่านการเทปูนไป ระหว่างเทปูนไปเรื่อยๆ ก็เห็นผม เห็นแต่ผม สีดำหยิก แต่ยาว มีดอกไม้เป็น ดอกเล็กๆ สีขาวเล็กๆ กลมๆ มีกลิ่นหอม ดอกไม้เนี่ยอยู่บนผมอะหลายพันดอกอะ เอาง่ายๆว่าเห็นแต่ผมไม่เห็นหน้า เราก็คิดในใจ เอ๊ะ วัดเนี้ย มีเจ้าแม่นางตะเคียนด้วยเหรอ สงสัยเจ้าแม่นางตะเคียนที่วันนี้ก็คงจะมาขอบุญ ตอนนั้นก็คิดถึงแต่เจ้าแม่นางตะเคียนไม่ได้คิดว่าคืออะไรเลยนะ ก็บอกอ้าวเจ้าแม่นางตะเคียนมาด้วยเหรอ ก็ขออุทิศบุญให้นะ จากการเป็นผู้นำกำลังพาคนเทปูนอยู่ สักพักหนึ่งก็เห็นผู้หญิงอ่ะ เอามือ ม้วนผมจับผมแล้วม้วน แต่ผมมันก็ยาวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็อยู่ในน้ำ ผมเนี้ยเหมือนกับผู้หญิงคนนี้นอนอยู่ในน้ำ แล้วก็ม้วนผม ม้วนผม แล้วก็ระหว่างม้วนนะมันมีดอกไม้ ปรากฏที่ผมด้วยตลอดเลย แล้วดอกไม้เนี้ยเป็นกลิ่นหอมลำจวนใจ เราก็คิดในใจ เฮ้ นิมิตเนี้ยลอยมาระหว่างเทปูน เราก็ไม่ได้ส่งจิตออกนอกนะ แต่ทำไม เห็นอยู่อย่างนี้แปลก หรือว่าเป็นพระแม่ธรณี เพราะว่าตอนที่อธิษฐานจิตอะ เราอธิษฐานเอาไว้ในศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาการประเรียนที่นำคณะญาติธรรมทอดพระป่า อย่าบอกนะว่าที่เห็นเนี่ย เป็นพระแม่ธรณี ระหว่างที่พูดเราเห็นแต่ผมกับดอกไม้สีขาวอะ ก็เลื่อนไปเห็นหน้า เป็นผู้หญิงหน้าแบบโบราณ ผมยาวมาก ยาวชนิดที่ว่า ไม่สามารถประมาณได้ผมเขายาวแค่ไหน คือยาวมาก ยาวแบบ เหมือนกับแม่น้ำสายเนี้ยไปฝ่ายเนี้ยเลยอะ ความยาวของผมนะคะ แล้วก็นอนอยู่ นอนเป็นท่า เหมือนปางเสวยสุขอะ เหมือนอารมณ์ว่าเป็นพระพุทธรูป ปางเสวยสุขอย่างเงี้ยค่ะ นอนอย่างเงี้ย แต่นอนบนน้ำ แล้วคิด พระแม่ธรณีอยู่บนน้ำ หรือว่าเป็นพระแม่คงคา คือสงสัยไง แล้วก็ถามไปว่าท่านเป็นใคร ก็ไม่เห็นมีอะไรตอบ แล้วก็มีเสียงพูดบอกว่าเนี่ย ที่เห็นเนี่ยเป็นพระแม่ธรณี บีบมวยผม ท่านกำลังบีบมวยผมให้ดู ดอกไม้สีขาวที่เห็นเนี่ยเป็นดอกแห่งความดี เสียงมาแค่นี้ค่ะ เราก็เลยบอกอ๋อเหรอ ความดีของเราเนี่ย เป็นดอกไม้ขาวบนผมท่านเหรอเนี่ย และความยาวของผมนี่ก็คือความดีเหรอเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ผมท่านคงแบบเก็บความดีมนุษย์เนี่ย เป็นแม่น้ำหลายสายเลยนะ นี่คือประสบการณ์ส่วนตนนะคะ ว่า ได้เห็นอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็แต่จำหน้าท่านไม่ได้มาก เพราะว่ามันเป็นวิเลย คือเร็วมาก แต่จำได้ว่าท่านทรงเสื้อผ้าสีชมพูบานเย็น มีมงกุฎที่หัว เป็นมงกุฎผู้หญิงสีทอง มีต้มหูทองใหญ่ ที่หูซ้ายขวา ผมหยิกฟูดำ แต่ยาว ปลายผมนี่ยาวเป็นหลายโลเลยค่ะ แล้วก็ตรงที่เห็นเนี่ยนอน มือขวาทัดศีรษะแล้วนอนเหมือนท่านมาในปางนอนให้เห็นนะ จริงๆท่านน่าจะมีหลายปาง แต่ที่ปางที่เห็นเนี่ยเป็นปางนอนเสวยสุข บนดอกไม้สีขาว แล้วก็ที่ผมเนี่ยจะมีดอกไม้โรยมาจากข้างบน โรยมาแตะที่ผม เหมือนมีกาวมาติดที่ผมโดยออโต้ ก็เลยไม่รู้ว่านี่คืออะไร แต่รู้ว่า มีเสียงบอกว่าเนี่ยเป็นดอกไม้แห่งบุญ แปลว่าบุญของเราอ่ะ มันตกเป็นดอกไม้ของท่าน ให้ท่านรู้ว่าเนี่ยบุญของมนุษย์นะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราอุทิศบุญให้ท่านหรือเปล่า เพราะว่าน้อยคนเนี่ยที่จะอุทิศส่วนกุศลถวายให้พระแม่ธรณี นะคะ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ท่านคงมีจริงๆ และมีจริงๆ เพราะว่าเห็นมาจริงๆ แล้วก็เลยขอให้ท่านเนี่ยได้บูชาแล้วก็ระลึกถึงพระแม่ธรณีด้วย เพราะว่าท่านก็ช่วยเหลือผืนแผ่นดิน แล้วก็บ้านเรือนเคหสถาน ถ้าเราจะอุทิศ แต่เจ้าที่เจ้าทางอย่างเดียวมันไม่พอ เราต้องอุทิศถวายให้แก่พระแม่ธรณีด้วยนะคะ จะได้เป็นมงคลแก่บ้านเรือนเคหสถานนั่นเองค่ะ
อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ให้กำลังใจอาจารย์ในการผลิตรายการดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ